สวัสดีนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ ก็อยู่กับโหมด 5v5 MOBA นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะก็มันเป็นการ re-rank ใหม่นะครับเนาะทีนี้ตัวที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเป็น errol นะครับในตำแหน่ง jungle นั่นเองนะครับ สำหรับป่าตัวนี้นะครับที่เขานิยมหยิบมาเล่นเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ เล่นง่ายเข้าถึงตัวง่าย skill แบบวงกว้างดีนะครับแล้วก็แรงด้วยนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันดูดเลือดได้นะเพื่อน skill หนึ่งก็คือการ พุ่งไปข้างหน้านี่แหละเวลาโจมตีศัตรูปั๊บมันก็จะโดดเข้าไปประชิดตัวนะครับเนาะ skill 2ก็คือเห็นปะถ้ามันเก็บ stack ครบ5รอบปั๊บมันจะใช้เป็นมือที่ใหญ่นะครับแล้วก็ดูดเลือดขึ้นมาด้วยได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเกจที่อยู่บนหัวเพื่อนนะเกจนี้นะเพื่อนๆนะเกจสีเหลืองๆเนาะ ก็คือถ้ามันหมดปั๊บเราก็ต้องมาเริ่มเก็บ stack ใหม่แล้วอะไรแบบนี้ ผมมองว่า ตัวอย่าง errol ถ้าให้เลือกระหว่าง offlane กับตัวป่านั้นแนะนำเป็นป่าดีกว่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีพวก creep พวกอะไรให้ตีเรื่อยๆแล้วเราก็ค่อยโดดเข้ามาทำจังหวะแบบนี้จะง่ายกว่านะครับ แล้วก็เกจสีแดงๆนะเพื่อนๆนะเวลาที่มันเต็มปั๊บมันจะเข้าไปประชิดตัวศัตรูนั่นเองครับ ดูนะ เห็นปะมันจะแบบเอฟเฟกต์ตีอีกทีนึงนั่นแหละประมาณนี้แหละ เห็นปะ คือมันแรงจริงๆนะเพื่อน skill ของตัวนี้นะครับ อ่ะ ไม่ถึงปะเนี่ย ผมว่าวงมันไกลดีนะครับวงมันไกลแล้วมันก็กว้างดีนะ อ่ะเราก็ ตีตัวนี้ไปก็ได้เพื่อนตีมังกรไปก่อนก็ได้นะเพราะว่า ถ้ามี skill 2กับพันนิดน่าจะแบบชัวร์ๆแหละน่าจะได้แน่ๆนะครับ ข้อดีของมันอีกอย่างนึงคือเวลามันจะตายปั๊บเราก็กด ulti อะไรแบบนี้นะครับนี่ ไม่ถึง ด้วยความที่ตัวของมันเรียกได้ว่าไงล่ะพอจะตายปั๊บกด skill มันก็ดูดเลือดแบบคืนมาครับมันก็เลยแบบเป็นตัวอีกตัวนึงที่โหดมากๆนะครับ แต่ว่ามันสามารถฟาร์ม creep 2ตัวพร้อมกันได้นะครับ ก็แล้วแต่นะว่าเพื่อนๆจะดีไซน์ออกมายังไงนะครับแล้วแต่ว่าคนเล่นนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าฟาร์มเร็วเลยแหละตัวนี้นี่ฟาร์มเร็วแล้วก็โหดนะครับ skill ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากจนเกินไปนะครับเห็นปะก่อนที่เราจะเข้า fight เราอาจจะเก็บ stack ก่อนก็ได้เพื่อนๆเก็บ stack ก่อนแล้วก็ มันทำให้เราสามารถเข้า fight แบบลดความเสี่ยงไง เห็นปะคือตัวมัน มีmobility สูงเนาะ ใช่ปะเราก็ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ พอยังไม่มีอะไรปั๊บก็พยายามอย่าเสีย wave creep นะเพื่อนๆ เก็บให้หมดนะ ถ้าแบบเราเก็บได้นะครับ ถึงแบบบางที พวก mage ไปช่วยเลนไหนเนาะแล้วก็วิ่งมาเก็บ creep ก็คือเทคนิคการเล่นป่านะครับ พยายามแบบดู creep กลางช่วย mage นะ เพราะบางที mage เขาไปยาเขาไม่ได้กลับอะไรแบบนี้ เราก็พยายามดูช่วยเขานะครับ มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ เราเล่นง่ายขึ้นแล้วเราจะไม่เสีย wave creep ด้านข้างนะครับ โดน ถอยก่อนแล้วกัน ไป ยิ่งได้ buff ของมังกรเล็กนี่มันจะทำให้เราวิ่งเร็วแล้วก็ regen เลือดแป๊บเดียวนะครับ เลือดเต็มนะครับ เข้า fight ทีนึงก็เต็มแล้ว อ่ะถ้าไม่มีอะไรก็ด้านบนมันเข้าบุกเข้ามา แต่ว่าเราเก็บ wave creep ก่อนนะครับ creep ป่า creep อะไร แต่ละตัวน่าจะมีเวลาอยู่ประมาณ1 นาทีครึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่ลองนับดูนะครับ ส่วนมากเขาชอบออกเป็นขวานฟาร์มนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะได้เลือดกลับคืนมานั่นเองนะ เวลาที่เราสังหาร creep ได้นะครับ นี่มวยมาละ มวยมาละ โอเค เห็นปะ ก็คือว่าถ้าแบบเขาเติมไฟดีเราก็มีโอกาสคิวได้นั่นแหละ เดี๋ยววิ่งขึ้นไปด้านบนก่อนว่ามี buff ฟ้าไหม buff ฟ้าไม่มีก็เอา creep เล็กก็ได้นะครับ ตัดพวก creep เล็กเขานะครับ เราจะได้รวยๆนะครับ ดู buff ฟ้าขึ้น ไปเอาฝั่งเราก็ได้ครับ เอามังกรก็ได้ มังกรจริงๆก็พยายามดูที่ map ด้วยนะครับ ว่า ถ้าคิดว่าเอาไม่ไหวก็ไม่ต้องเอานะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเสี่ยงโดนเขาลาดไปได้นะครับ บางทีเลือดมันเหลือน้อยมันจะโดนลาดไง เฮ้ยเข้าได้ เห็นปะ พอเกรดสีแดงมันเต็มปั๊บตี 2-3 ทีมันก็ขึ้นแล้วแหละ ส่วนมากพวก แรงค์สูงๆโหตัวนี้นี่เขาไม่ค่อยปล่อยกันเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน โหดไง เล่นง่ายนะครับ ตัวนี้เล่นไม่ยากนะครับ ฟาร์ม creep 2ตัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ มันจะทำให้ฟาร์มเร็วไง ยิ่งแบบช่วงของกลางเกมไปนี่โหเร็วสุดๆ โหดด้วยนะครับ เพราะว่ามันทั้งมีความถึกทั้งความโหด skill แรงอะไรแบบนี้นะครับ CC ก็มีนะครับ มันเลยทำให้แบบเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบน่าจับตามองมากๆนะครับ ติดกำแพงเฉยเลย นี่เราเห็นว่า creep กลางเข้านะครับ ป่าเอาตอนไหนก็ได้นะครับ creep ใน creep ป่านะครับ อันนี้ผมไปขึ้นไปเอาแดงเขาก็ได้อะ โอ้โหโดนดึงไปเซ็งเลย อุตส่าห์ว่าจะมาเวทนะครับ ไม่ถึงนะครับ โอเคปะเขาหนีเราไปเขาก็โดนอยู่ดี ทีมเราก็ไปซ้อนนะครับ อุ้ยทีเดียว ตายไหมจังหวะนี้ โอ้โหตายนะครับโดนดึง ผมสกัดได้ปะเนี่ย ไม่น่าได้นะครับไม่น่าได้หมดแหละ ส่วนมากอะพวกที่เราดูแข่งขันนะครับเขาจะชอบหยิบสกัดไป ฟาร์มนะเพราะอะไรเพราะว่าช่วง late game สกัดคือมันแรงมากแต่ว่าต้นเกมถ้าแบบ ทำเกมไม่ได้ก็คือจบเลยนะครับ สกัดก็เขาปรับมา patch ใหม่มันจะเป็น skill เวทมนต์นะครับตอนแรกมันจะเป็น skill กายภาพรวนนะครับ ส่วนมากไอเทมเจาะเกราะของเออร์ลอนเนี่ยเขาจะออกเป็น Spear of Longinus เพราะว่าอะไรมันจะลดเกราะพอๆกันกับพวกBroken Spear แต่ว่ามันจะมีพวกลด cooldown พวกอะไรเข้ามาเสริมนะครับ มีเกราะมีอะไรด้วยนะครับ เห็นปะคือแบบ ด้วยความที่ตัวของมันนะเข้าถึงง่ายนะครับเข้าถึงตัวง่ายแล้วก็ skill แรงอะไรแบบนี้ skill โดนหลายตัวด้วยนะครับ เอาไม่โดนเฉย เดี๋ยวผมขอ buff แดงก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไป โอเคจังหวะนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆก่อนเข้าไปเราก็ กดอันนี้ก่อนนะครับ เก็บ buff ก่อนนะครับ พูดผิดนะครับเก็บ stack ก่อนนะเห็นปะ ได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ย โอ้โหทีมตายแต่ไม่เป็นไรแลกป่านะครับคุ้มนะครับจังหวะนี้คุ้ม อาจจะไล่ได้ถึง dark เลยนะเนี่ย เอา dark เลยก็ได้ครับจังหวะนี้ เพราะว่าเขาตาย 3-4 ตัวไงเขาเข้ามาไม่ทันแน่นอนนะครับ พอดีพันนิดมาพอดีนะครับ โอเค เพราะว่าด้วยความที่ตัวของมันเวลามันเข้าคุกไฟวงในเข้าไฟวงในเนาะก็คือมันอาจจะเสี่ยงตายด้วยแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้คิวนะครับ เห็นป่ะนี่ผมมาเวท buff แดงเขาได้ผมก็ถอยนะครับ สบายแล้วจังหวะนี้แล้วก็ค่อยเราก็วิ่งกลับมา buff ฟ้าเราเหมือนเดิมมันจะเป็นการตัดกำลังฝั่ง ตรงข้ามนะครับ อะไรของมันวะเนี่ยยัง buff ฟ้าเฉยเลย ทีนี้ไอเทมอีกชิ้นต่อมานะครับ ที่เขาหยิบมาก็จะเป็นนี่แหละ Frost Cape นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเวลามันจะเสริมความถึกแล้วก็เวลาเข้าไปวงในนะครับ มันจะ ทำให้ศัตรูติด slow ด้วยนะครับ โอเค ทีมเข้าไปคุกด้านในกัน ผมเอาตัด buff ฟ้าเขาเลยแล้วกัน เนี่ยอาจจะได้ถึงป้อมด้วยนะเนี่ย โอเค เห็นปะเขาไป เสียเวลาอยู่ด้านบนนะครับ ผมว่าน่าจะเอาป้อมได้นะเนี่ย ไวโอเลตยังไม่แรงพอนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตีสักหน่อยนะ ถ้าเขาเข้ามาจริงๆ เรายังมี ulti ในการออกนะครับ ผิดทาง อุ้ยนิดเดียว ผมว่าน่าจะจบได้เลยนะเพื่อนนะ เห็นปะไม่มีอะไรละ เข้าทีเดียวนี่จบได้เลยนะครับ โอเค เพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ วันนี้เป็นคลิปแนะนำแนวทางการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับ errol นะครับในตำแหน่ง jungle นะครับ ก็ลองหยิบไปเล่นกันดูได้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้โหดสุดๆนะครับ ก็พวก rune พวกอะไรส่วนมากเขาออกเป็นสายตีเร็วนะ พวกAwake 10 Spirit แล้วก็ Dragon Claw นะครับ พอดี re-rank มาผมก็ เล่นหลายตัวเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เพื่อนๆก็ลองหยิบนำไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะ ว่าจะเป็น combo ฮีโร่ตัวไหนนะครับ นี่เนาะ ไอเทมก็จะ เปิดให้ดู ไอเทมก็จะประมาณนี้นะครับ ไหนล่ะ นี่นะ เห็นปะโอเค เพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย